ได้จากโรงสีตัวนี้ก็คือ
จมูกเขาเขาจะเต็มเลยครับขาวๆครับ
มัน ขาวๆเนาะปกติมันสิบ่ไข่มีเนาะโรงสีทั่วไปเนาะ
บ่บ่มีครับลงสีทั่วไป
อืมแต่อันนี้นี่เห็นขาวๆเร็วเนาะ
ครับคุณค่าของเม็ดเขายัง
อืม มัน อยู่หม่องนี้เนาะคุณค่าของสารอาหารนี่
อยู่ครบ ครับ
อืมโอเคเลย แหม มันอาจสิแพงเนี่ยแต่ว่า มันตอบโจทย์นะครับเนาะ
ครับตอบโจทย์
ซื้อทีเดียวนั่นแหละถึกแล้ว <laughs> โอ้สุดยอดเนาะ สมราคาเขาน่ะละ สวัสดีพี่เขียดครับครับผมสวัสดีครับ อ่า มีหลายอย่างอีหลีเนาะพี่เขียดเนาะ
ครับผม
ทึ่งปลูกป่าทึ่งปลูกทุเรียนทึ่ง
ครับต้องครบครับ
ก่อสร้างเฮ็ดหยังซุอย่างเลย แล้วก็แนวทฤษฎีเอามื้อนี้มาเบิ่ง เครื่องสีข้าวเป็นจะได้พี่เขียดนี่
ครับไว้สีเขาของตัวเองครับ
อืม อันนี้เครื่องนี้หลายปานใดครับนี่
เครื่องนี้ราคามันจะอยู่ที่เก้าหมื่น ต้นๆถึงแสนบาทครับ
เก้าหมื่นกว่าบาทถึงแสน
ครับ
โอ้ไปสั่งซื้อมาจากไสครับนี่
จากนครสวรรค์ครับ
โอ้นี่บ่ครับ มันเป็นเครื่องสีแบบใดครับคือจังมันเป็นจังซี่
เครื่องสีแบบสั่งผลิตตามเขาต้องการครับอืม
อืม คุณสมบัติมันเป็นจังไดครับนี่
มันสามารถคัด แยกเขาเมล็ดเขาปลูก หนึ่งกับคัดเมล็ดที่หนึ่งที่สองที่สามกับเข้าปลายครับ
อ๋อ นี่บ่นี่คือออกมา
ครับ
ขัดหนึ่ง สอง สามแม่นบ่นี่
หนึ่งสองสามครับ
หนึ่ง สอง สามเวลาตอนนี้คือเอามาสีให้ชาวบ้านแม่นบ่
ครับ บอครับ สีคนที่หูจักกันแค่นั้นครับบ่ได้
คนรู้จักกันแค่นั้น
บ่ได้บริการนะ
บ่ได้บริการสีแบบทั่วๆไป
ครับ ครับ
อ๋อ
เน้นเน้นแต่สีเขาเฮาเอง
สีขาวของเจ้าของ
ครับ
เอาคือจังซื้อมาแพงส่ำนี้ซั่นนะคัน
มันคุณภาพเฮาเฮาต้องการที่ต้องการได้เมล็ด ของได้แบบนี้นะอ่า
อ๋อ ประมาณว่าปีนี้สิทดลองเบิ่งก่อน
ครับผม
ถ้าปีหน้ามันคืออาจสิมีผลิตภัณฑ์เป็นของเจ้าของแม่นบ่
แม่นครับอืม
อ๋อนี่ก็เลยมาเบิ่งกันก็เลยจัดเครื่องใหญ่ไฟกระพริบมาเลยครับนี่ เบิ่งโครงสร้างเขานี่ทั้งหน้าจักอิหยังตัวหยังเป็นบักหลายนึงครับนี่
ครับ
อืม มอเตอร์มีจักโตสองโตสามโตเด้มอเตอร์บ่น้อยเด้ครับนี่
มีสี่โตครับ
สี่โตเลยแม่นบ่โอ้กินไฟหลายบ่ครับเวลาใช้แต่ละเทื่อนี่
ครับผม ไอ้
อืม
สามปุ๋ยนี่สิใส่อยู่สิบสิบบาทครับ
ค่าไฟแม่นบ่
ปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยหนึ่งใส่สามบาท
หมายถึงกระสอบปุ๋ยหนึ่ง
ใส่กินไฟสามบาท
ใช้ กินไฟอยู่สามบาท
ครับ
กระสอบปุ๋ยละสามบาท
ครับผม
ใช้เวลาโดนปานใดครับ
ไอ้สามปุ๋ยนี่ก็ ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครับผม
อืมแล้วก็มองสิใส่เขามันต้องสูงแน่เนาะ
มันสูงเลยนะครับแต่ถ้าเฮา มันสิมีอีกรุ่นนะมีกระเพาะขึ้นครับแต่
อ๋อใส่แล้วมันดันขึ้นไป
ครับอันมันก็ต้นทุนเพิ่มไปอีก
อืม แต่อันนี้เฮาก็ อนาคตอาจสิมีต่อขึ้นไปแล้วเอาเข่าขึ้นไปเทิงๆเนาะ
ครับ ครับผม
อืมรูปแบบอันนี้มองมองเอียงมันครับนี่แบบนี้นี่
อันนี้ไอ้ มอง แกบห้ำครับออกมา
มองแกบแกบห้ำสีไหลลงมาทั้งพี่อืม
ครับ ครับผม แกบห้ำร่วมบดบดออกมาร่วมเลยครับ
อืม ออกมาแรงสีเลย
สองช่องก็ได้ให้ไปช่องเดียวก็ได้
อันนี้เด้ อันนี้เด้
ห้ำ
ห้ำคือกัน
ครับ
แต่อันนี้ล่ะ
มันอันนั้นแกบ
แกบ
แกบบดครับ
อันนี้แกบบดอันนี้เป็นห้ำโอ้แยกกันเลยเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
หลายอย่างอันนี้เด้
อันนี้คัดเมล็ดพันธุ์
คัดเมล็ดพันธุ์
คัดคัดข้าวเปลือกครับช่องคัดข้าวเปลือก
อืม ในกรณีที่เฮาสิคัดข้าวปลูก
ครับคัดข้าวปลูก้เพื่อสิคัดข้าวสีก็ได้คัดสองรอบเพื่อให้เขาเม็ดลีบเม็ดหยัง
โอ อืมอืม โอ้ นี่ครับมาเบิ่งด้านข้างทั้งพี่สิเป็นจังซี่ ทางหลังมันเป็นจังซี่ครับ
อันนั้น
อืม
ท่อดูดเมล็ดลีบ อันนี้ท่อดูดเมล็ดลีบออก
ดูด อืม
แล้วก็
ดูดดูดเอาขึ้นไปทางเทิงที่มันสิเกิดการดูดเมล็ดลีบๆออก
ครับ
ไหลไปทิ่มทั้งพุ่น
ครับผม
อืม อันนี้ก็มอเตอร์ตัวหนึ่งโอ้ เครื่องค่อนข้างสิเยอะแยะทางหลังเป็นจังไดแน่ๆครับนี่มันมีถังเอียงแน่ๆนี่
ไอ
อ๋อนี่พวกเศษเศษเศษต่างๆเนาะที่มันผสมกับข้าวมาเนาะ
ละอองเศษ ครับ อันนั้นก็เม็ดลีบเม็ดหยังกองอีกชั้นหนึ่ง
อืมอันนี้ อันนี้ก็ โอ้ กล้องหลายอย่างอีหลีครับสมแต่ราคามันค่อนข้างที่สูงครับ นี่ครับเอาเดินเครื่องมันครับไปจะได้บาทนี้ เอาเข่าใส่เทิงๆแล้วเนาะ
ครับผม
เอาเดินเครื่องแล้วครับ เบเกอร์เป็นจะได้ครับเบเกอร์มีอย่างแน่ๆ
เบเกอร์มีพัดลมบน พัดลมบนเพื่อดูดเมล็ดลีบครับแล้วก็เดิน ตะแกรงโยก
ตะแกรงโยกคือตัวนี้
ครับ ครับผม
อืม
แล้วก็ ปล่อยเข่าลง
หลังจากนั้นก็ปล่อยเข่าออกมา เขาก็เริ่มไหล
ครับ เข่าลง
เขาก็เริ่มไหลลงมาครับตามที่เห็น ไหลลงมา ถัดจากนั้นก็ ผ่านตะแกรงครับผ่านตะแกรงก็ไหลลงมาหม่องนี้ นี่ครับ โอ้ ไอ้สิ่งเจือปนทั้งหลายมันก็สิออกไปทางหลังแม่นบ่
ครับผม
อืมมันจะออกลงไปทางหลัง
ลงมาช่อง ลดลงไปด้านหลังครับ
ลงลงไปด้านหลังที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ
ครับ
อืม หม่องนี้ก็สิเป็นเม็ดข้าวอย่างเดียวเลย
ครับรอให้เขามาถึงระดับนี้ก่อนครับถึง เปิดหัวสี
อ๋อให้มันให้มันเต็มระดับแม่นบ่
ครับ
จังสิมาเปิดหัวสีให้มันลงมาให้มันต่อเนื่องเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
อืม นี่ครับ พอสีแล้วมันก็ตกลงมาแยกเนาะเกิดการแยกแม่นเนาะ
ครับผม
อืม นี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางหลังว่าไอ้ไอ้พวกเศษหญ้าเศษหยังมันไหลออกมาจากไหนบ่ครับนี่คัดคัดข้าวปลูกก็ได้
คัดข้าวปลูกก็ได้ครับ
โอ้สัมพอแต่มันราคาแพงเนาะ
ครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน
ครับ
เกือบฮอดแสน อ่าตอนนี้ก็ ถ้าเราเปิดปุ๊บมันเฮ็ดงานของมันเองบ่
ครับ
อืมนี่ออกมาแล้ว โอ้เขางามตัวละเนาะนี่ เอาเป็นหนังคือจังเข้าตองห้องเรามาเทใส่ก่อนครับ
ไอ้แรกๆมันสีมีข้าวเปลือกผสมมาครับ
ครับผม
ครับโต๊ะขั้นแรกเพราะว่า เขามันยังบ่ได้เขาไปอยู่ในหัวสีครับ
เอาลองห้องลองห้องขึ้นมาเบิ่งก่อนครับ
อันนี้คือ บ่มีแล้วครับ
บ่มีแล้ว
ครับ
อืม นี่ครับ
สีเอาขาวหรือสีเอา
อันอันนี้คือตัวปรับเป็นบอลนี่
จมูกเขาหลายก็ได้ ครับผม
อืม แต่ที่นี่เข่ากับลงมาทางล่างนอกป่ะนี่
ครับ
ก็ไหลลงมา พูดเลยครับไหลมาจากเทิงๆเลยเบิ่งสเต็ปแรกครับ กล้องเขาก่อนครับเทิงๆนะครับ แล้วก็พวกเศษฝุ่นมูนี่ก็ไหลออกข้างล่างครับ แล้วก็เขาก็สิลงมาหมองนี้ นะครับพอเขาลงมาหมองนี้แล้วเกิดการสีครับ ลงมานี่ โอ้ เม็ดเขานี่งามเลยครับ หลังจากนั้นก็มากล้องครับ ก็มากล้องเป็นเขาที่หนึ่งเขาที่สองเขาที่สามครับ อันไหนหนึ่งครับ
อันนี้ครับ
อันนี้เขาที่หนึ่ง เขาที่หนึ่ง โฟกัสโฟกัสชัดปานไหนครับโฟกัสกล้อง อืม อืมเขาที่หนึ่งครับเขาที่หนึ่ง ถือว่างามอยู่ครับ เขาที่สองครับ เขาที่สอง เขาที่สองก็ถือว่าโอเคอยู่เลยครับนี่ เบิ่งเขาที่หนึ่งไหมครับ อืม เขาที่หนึ่ง งามเลยครับ บ่มีหยังเจือปนเลยครับ อันนี้ก็มีน้อยครับ อันนี้เป็นเขาที่สาม เขาที่สามกับแบบละเอียดครับ โอ้ เครื่องสีเป็น ราคา เกือบแสนครับ แปดเก้าหมื่นเขาต้องมาติดตั้งเองนะแม่นบ่ พี่เกียรติเขาต้องมาติดตั้งน้ำเองแม่นบ่ ติดตั้งเองแม่นบ่
เอามาเขาติดตั้งมาพร้อมแล้วครับแต่เขาต้องเอามาว่างเอง
อ๋อ เป็นแบบนี้ครับทางนี้ก็จะเป็นถ้ำครับเป็นถ้ำเป็นแกบ อืม นี่บดออกมาเลยครับแบบนี้ครับ ให้ป้าให้ยังได้ ข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ครับ นี่พวกเศษต่างๆทั้งหลายรุดมั่งมามาหมองนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเขารีบเขายังทั้งหลายครับนี่ เขามันบ่โอเคนะครับ คุณภาพต่ำลงมา แหม นี่ครับหลักการทำงานของเขานี่ แต่ว่าเขาต้องแบกขึ้นไปเทิงๆเลยครับคุณ แต่พามาเบิ่งกันครับโรงสี ต้องบอกว่า บ่ใหญ่อะไรกับบ่น้อยนะครับ ขนาดกลางเลยนี่ โอเคครับกลับมารีวิวเบิ่งครับนี่ แบบนี้ครับ เหมาะสำหรับสำหรับคนที่สีอยากสีเขาถ้าในกรณีที่เขาสิเอาสีเขาบริการชาวบ้านเนาะก็โอเคเลย
ครับ
อืมแบบนี้ นี่มองนี่มันก็ไหลออกมาแล้วครับนี่ อืมตอบโจทย์ตอบโจทย์แต่กี้ลงสีกันเฮ็ดสีแบบให้ชาวบ้านนี่ใหญ่เนาะ
ตรง ใหญ่
เออ แต่อันนี้หน่อยๆเนาะ
ครับ
แล้วก็ชัดเจนนะครับในเรื่องของเขาออกมาแล้วก็พวกห้ามพวกหยังนี่
ขนาด ครับ
เอ นี่เขาที่หนึ่งครับ เขาที่สอง เขาป้ายครับเอาไว้ให้ไกล ชัดเจนครับผม โอ้ โอเคครับมื้อนี้มาเบิ่งพี่เขียดสีเขากัน อนาคตเดี๋ยวใครอยากกินข้าวหอมมะลินะครับ เดี๋ยวพี่เขียดเพิ่นสิเริ่ม จัดการให้มันเข้าที่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของการสิ อยากกินข้าวหอมมะลินะครับโอเคครับผมขอบคุณพี่เขียดได้หลายครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่นาค่อยว่ากันใหม่เนาะ ถ้ามีออเดอร์หยังก็ค่อยสั่งเขามามื้อนี้กลับมาเบิ่งนะครับเครื่องสีเขานิดหน่อยของพี่เขียดกันครับผม ลงสี ปกติต้องเป็นใหญ่ๆเนาะแต่ว่าสู้มือนี่บ่แม่นแล้วแบบนี้ อืมขึ้นไปเท